นี่นะคะ ก็คือกรอบนั่นไง นะคะ รู้จักไหมรู้จักสีเขียวไหม เพื่อนๆบอกไม่รู้จัก รู้จักไหม อ๋อ กบมันอยู่ที่ไหน ฟังก่อนกบมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใบบัวเหรอ เด็กๆจำไหม เด็กๆจำได้ไหมมันอยู่ตรงใบบัว ยืดยืดออกมานะคะ มันจะเป็นใบบัวนะ กบมันนั่งอยู่ใบบัวนะคะรู้ไหม รู้ไหม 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 รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม พี่อ้นบอกรู้ค่ะ คุณครู กลัวบอก จะคืนมา ก็ จะออกอาหาร มีอะไรอย่างมีความสุข ซุ้มอะไรก็ไม่มี เราไป